ได้คำตอบแล้วนะครับ แมตช์นี้ สองศูนย์ โดยมีศรีลังกาเป็นสมการในการช่วย อิชิอิเนาะ เออ ไม่ให้โดนด่าไปมากกว่านี้นะครับ ส่วนจะชมนั้น อ่า ยังหา คำชมไม่เจอ นอกจากห้านาทีแรกที่พอวูบวาบ พอผ่านห้านาทีไปก็ เขาเดิมครับ อืม เจาะไม่เข้า ออกข้างเปิด ออกข้างโยนเข้ามา เจริญศักดิ์นี่ก็มั่นใจให้โอกาสแล้ว ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ จนต้องเปลี่ยนออกในช่วงก่อนหมดครึ่งแรกเอาเสกสรรราตรี ลงมา ซึ่งน้องก็ทำได้นะ ใครเคยด่าน้องไว้มึงมาชมมันด้วยนะ เสกสรรราตรีเนี่ย ระบบฟุตบอลไทยสร้างสำเร็จคนหนึ่ง มาตามสเต็ปฟุตบอลเลย อืม เยาวชน ยู ยี่สิบสาม ชุดเล็ก อ่า ได้ไปชิมลางชุดใหญ่ แล้วก็ได้ใช้งานจริง ยิงประตูแรกประตูสำคัญเป็นจุดตัดจุดเปลี่ยน แล้วก็ชนะทิพย์อีกลูกหนึ่งเป็น สองศูนย์ เจอกันอีกทีอาทิตย์หน้า สิบสี่ ตุลานะครับ ไปเยือนไต้หวัน ก็คงจะทรงนี้แหละ ไต้หวันดูแล้ว สู้เราไม่ได้ นักบอลนี้คนละเกรด เขาก็มาตั้งรับอย่างเดียว อืม แต่ก็ อย่าประมาท ปฏิวัติคำใหม่ไง กลัวไม่มีบทใช่ไหม จัดคอนเทนต์ให้ใช่ไหม แหม ดีนะครับ บอลมันตกแล้วมันกระเด้งออก มันติดโป้งไง มันติดโป้งมันก็หลุดเสาออกไป ถ้ามันติด ติดก้อยอ่ะ ถ้ามันโค้งไปอีกทางหนึ่งอะม้วนเข้าอะ ทีนี้ละมึงเอ้ย ภาพย้อนตอนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ที่ต้องไปวัด ประตูได้เสียใช่ป่ะ บวกลบขาดนิดหน่อยแพ้ตกรอบ อืม อันนี้เหมือนกัน ดีที่ตอนนี้เป็นงูกินหางแล้ว ลูกได้เสียเดี๋ยวก็ค่อยๆเก็บเอา จะให้ดีนะครับ ชนะแม่งทุกแมตช์ ในเส้นทางที่เหลือ เยือนไต้หวัน เยือนศรีลังกา แล้วก็เปิดราชมังคลา รับเติร์กมิสถาน ชนะให้หมดเลย อีกสามแมตช์ ไม่ต้องไปนับลูกได้เสียอะไร อยู่ที่ตีนเราเลย จะชนะครั้งละหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ก็ได้ อืม ถือว่าเราพลาดแมตช์เดียวเราก็ไปแก้ตัวในแมตช์เจอเติร์กมิสถาน พี่กูว่า แบบนี้ได้ อืม บุกไป ตบศรีลังกาด้วย เอางี้ แล้วสำหรับอิชิอิก็ ดูเหมือนนักบอลยังวิ่งให้นะ นักบอลก็ยังโอเคกับบรรยากาศ ในการที่อยู่ under อิชิอิอยู่ในการ take care ของอิชิอิ เพราะว่าดูพยายามกันดี เพียงแค่จังหวะมันยังไม่ได้ แล้วก็ เป็นสายเลือดใหม่ผสมเข้าไป อืม แมตช์นี้ ชอบอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์โสรดาเริ่ม เริ่มทำให้เห็นแล้วว่าเมื่อให้โอกาสมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เขา ทำได้ แล้วก็วันนี้ใช้นิวพ่วงแทนนิวฉ่ำใช่ไหม เออ ไอ้ตำแหน่งนี้ไม่รู้เป็นไรคนบ่น วันนี้คนก็บ่น นิวพ่วงกัน อืม นิวฉ่ำเจ็บไง รอด ชนาธิปไม่มีอะไรต้อง พูดถึงเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเบนจามินเดวิสก็ ว่าน้องไม่ได้ตำแหน่งน้องไม่ใช่ศูนย์หน้าธรรมชาติแต่ตัวเขาเองเขาบอกเขาอยากเล่นอืมโอกาสมีนะ เออ ก็ตอบไปได้อีกแหละถึงจะเป็นศูนย์หน้าอาชีพโดยตำแหน่ง number nine จริงๆก็จะไปยิงลูกที่เบนจามินเดวิสพลาด แปรไม่โดนหรือมงเฉียวเป็นศูนย์หน้าศูนย์หน้าจริงๆก็ก็อาจจะเป็นเหมือนนั้นมันอยู่ที่จังหวะ ดูไม่ออก อืมที่เสียหายจริงๆก็คือการที่ไม่มี สุ สุพนัทเหมือนตาถ้ามีสุ สุพนัทเหมือนตาทุย จะสุบไปไหนเนี่ยโอ้ยสุภโชคสุพนัทสุภชัย โอเคสวัสดีครับ